คนบันเทิงครบเครื่อง พิชญ์กาไชย
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ prvariety.net ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์และคนละ1 Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
สาวๆ หลายคนนะคะ ชอบแน่นอนค่ะกับหนุ่มพิชญ์กาไชยค่ะ ด้วย character ที่สุดแนวนะคะ แฟชั่นที่สุด cool ค่ะ วันนี้นะคะ PRvariety จะพาไปทำความรู้จักกับพิชญ์กาไชยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ครบเครื่องคนบันเทิงมากๆค่ะ พิชญ์กาไชยนะคะ มีชื่อเล่นว่าพิชค่ะ เกิดเมื่อวันที่ 12 มิถุนายน พ.ศ. 2530 มีพี่ชายหนึ่งคนนะคะ ชื่อฤทธิ์กาชัยค่ะ เป็นสามีของเนยเนโกะจัมค่ะ หลังจากจบม.3 นะคะ พิชเนี่ยก็ตัดสินใจไปเรียนต่อที่เซาท์แคลิฟอร์เนียและนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ โดยเขาเนี่ยศึกษาอยู่ที่เมืองนอกเนี่ยกว่า 4 ปี ก่อนกลับมาที่เมืองไทย และจบระดับปริญญาตรีคณะดนตรีมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ หลังจากนั้นเนี่ยก็ run วงการบันเทิงเลยค่ะ ชีวิตในวงการบันเทิงของพิชนะคะ มีโอกาสมา casting เป็นนักร้องในสังกัดของ RS ค่ะ และก็เคยเป็นหนึ่งในสมาชิกบอยแบนด์นะคะ ที่ดังมากๆในยุค 90 อย่างวง C-Quint ซิงเกิลแรกที่ปล่อยออกมาที่ทำให้เขาเนี่ยแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวนะคะ ก็คือเพลงหน้าไม่อายค่ะ หลังจากหมดสัญญาของ RS นะคะ ก็แยกย้ายไปใช้ชีวิตตามไลฟ์สไตล์ของตัวเองค่ะ แต่เขาเนี่ยก็ยังวนเวียนอยู่ในวงการบันเทิง โดยการทำรายการ YouTube กับเพื่อนสนิท ด้วยรูปร่างหน้าตาความสามารถต่างๆนะคะ ไม่เพียงเท่านั้น พิชเนี่ยชอบทำอาหารอีกด้วยค่ะ จนได้คว้าแชมป์ของรายการ MasterChef Celebrity Thailand และก็ยังเป็นนักธุรกิจทำสูทแบรนด์ตัวเองอีกด้วยนะคะ และก็ยังมีธุรกิจที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์อีกด้วย เรียกได้ว่าเก่งครบทุกเรื่องจริงๆค่ะสำหรับพิชญ์กาไชย และหากใครอยากเข้าไปส่องหรือสืบตามเรื่องหัวใจของพิชญ์กาไชย แอดมินจะทิ้ง IG ของเขาไว้ให้ทางด้านล่างนะคะ
และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset